สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องที่เกี่ยวกับปาก <laughs> นั่นคือ กลิ่นปากครับโอ้โหนี่คือปัญหากวนใจที่ดูแลได้นะครับไม่ดูแลก็อย่างนี้แหละครับคนก็ไม่เข้าใกล้เพราะเราสงสัยว่าหน้าตาก็ดีหล่อก็หล่อสวยก็สวยแต่ทำไมคนไม่คุยกับเราเขาคุยแล้วเดินหนี <laughs> กลิ่นปากครับ 90% ของปัญหากลิ่นปากมักมีสาเหตุมาจากการสะสมของเชื้อแบคทีเรียก่อกลิ่นในช่องปาก ผลิตสารที่เรียกว่า VSCs ครับหรือ Volatile Sulfur Compounds นะครับซึ่งเป็นก๊าซที่มีส่วนประกอบของกำมะถัน จำพวกก๊าซไข่เน่าครับทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อาจจะส่งผลต่อความมั่นอกมั่นใจในการเข้าสังคมได้ <laughs> ปัจจัยภายในช่องปากที่ทำให้เกิดกลิ่นปากก็ได้แก่เอาละครับคราบจุลินทรีย์สะสมตามซอกฟันขอบเหงือก โคนลิ้นหรือกระพุ้งแก้มครับฟันผุนี่ก็สำคัญฟันผุหรือวัสดุบูรณะฟันที่เสื่อมสภาพทำให้เกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียก่อกลิ่น ภาวะเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันอักเสบที่ไม่ได้รับการรักษาครับ ภาวะน้ำลายน้อยที่เอื้อให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นคนน้ำลายน้อยนี่ เจริญเติบโตได้ง่ายนะครับสำหรับแบคทีเรียการติดเชื้ออื่นๆในช่องปากด้วยการสูบบุหรี่สัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก่อกลิ่นครับ การรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรงจำพวกกระเทียม หัวหอมเครื่องเทศนอกจากนี้ยังมีปัจจัยภายนอกช่องปากอื่นๆที่สัมพันธ์กับกลิ่นปากก็มีโรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจถ้าเป็นทางเดินหายใจก็อย่างเช่นพวกทอนซิลอักเสบนะครับไซนัสอักเสบโรคระบบทางเดินอาหารก็อย่างเช่นกรดไหลย้อนโรคตับด้วย โรคเรื้อรังอื่นๆครับเช่นโรคไตโรคเบาหวานโรคเลือดเราสามารถป้องกันได้ครับไม่ต้องตกใจเราสามารถป้องกันปัญหากลิ่นปากที่มีสาเหตุจากในช่องปากได้ง่ายๆด้วยการดูแลอนามัยช่องปากเช่น แปรงฟันที่ถูกวิธีใช้ไหมขัดฟัน แปรงลิ้นด้วยนะครับแล้วก็แปรงกระพุ้งแก้มเป็นประจำการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นแรงดื่มน้ำให้เพียงพอแต่หากปัญหากลิ่นปากยังไม่หมดไปครับแนะนำให้ไปพบทันตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายทันตกรรม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเป็นช่องทางปกติที่เราดูอยู่คือเลข 11 NBT ครับขอบคุณและสวัสดีครับ